สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา รีวิวนะสไลม์อันนี้คือเราก็รีวิวไปแล้วเนาะตัวสกุชชี่นะคือเราแกะออกมาจากห่อไม่ได้ เนี่ย คือรูมันเล็กอะโฟกัสหน่อย ไม่โฟกัสเลยอืมใช่ไหม เนี่ยคือรูมันเล็กแล้วก็มันออกไม่ได้นะ ว่าบีแบบนี้ก็ได้แต่ตัวแพ็กเกจอะไม่ได้มันน่าจะไม่ใช่ของแท้นะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ซื้อมาในราคาที่ถูกสุดๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูสไลม์กัน นี่นะคะก็จะเป็นตัวสไลม์ นี่มีสองสีนะโอเค แล้วก็เนี่ยมันยังไม่ได้แกะเลยเราขอ ไป เนี่ยดูดิ เป็นยางพลาสติกหุ้มหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันแล้วกันนะโอเคนี่เราก็แกะแล้ว นี่ก็จะเป็นพลาสติกอะ <coughs> นี่นะ นิ่มนะคะ แล้วก็ยืด แต่ว่ามันยืดไม่ได้อะเรา เดี๋ยวเอามาก่อน โอเคก็จะมีเพชรนะ นี่มันไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ บางแล้วมันใสมาก มันจะใสนะคะ โอเคเราก็ซื้อมา ในราคาที่ถูกอยู่นิดหน่อยนะคะ โอเค อันนี้เราก็ ไปกันนะ บ๊ายบาย